มีการจัดอันดับประชาธิปไตยในระดับโลกนะคะ โดยตำแหน่งแห่งที่ของไทยไม่ค่อยที่จะงดงามเท่าไหร่นะคะ เรื่องของประชาธิปไตยแล้วมีความหมายอย่างไรด้วย ช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ อันดับประชาธิปไตยของไทยนี่แย่ลงไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์
ใช่ครับและการจัดอันดับนะครับล่าสุดนะครับในต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ครับ อี ไอ ยู นะครับซึ่งเป็นคลังสมองแห่งหนึ่งนะครับก็ชี้ว่าประชาธิปไตยของไทยนะครับกำลังมีปัญหามากเรียกได้ว่าอยู่อันดับ เจ็ดสิบสอง ของโลกซึ่งฟังดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อยตกใจนะครับแต่ถ้ามาดูกันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับอันดับแล้วก็คะแนนประชาธิปไตยของไทยยิ่งน่าเป็นห่วงครับคือแย่กว่าหลายประเทศแม้ประเทศที่เป็นประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่ไม่นานนะครับอย่างติมอร์นะครับหรืออันดับของเรานะครับแย่มากกว่าประเทศที่เราดูไม่ค่อยพัฒนาสักเท่าไหร่อย่างปาปัวนิวกินีด้วยซ้ำเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่คนไทยจะต้องทบทวนกันครับว่าทำไมประชาธิปไตยไทยนะครับตกต่ำไปไกลมากกว่าปาปัวได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมตำแหน่งของไทยถึงร่วงและก็ดูแล้วน่าเป็นห่วงขนาดนี้คะ
คะแนนดัชนีประชาธิปไตยของไทยนะครับซึ่งคะแนนเต็มสิบนะครับแล้วเขาก็จัดแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มประเทศไทยนะครับจะมีคะแนนอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยมีตำหนิในปัจจุบันครับซึ่งถือว่าดีกว่าในช่วงรัฐประหารมาและตำหนิที่เขาพูดถึงเรานะครับเขาบอกว่าเรายังเป็นประชาธิปไตยอยู่เพราะว่ามีการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมพอสมควรตรงนี้ยอมรับได้แต่มีตำหนิสำคัญนะครับอย่างน้อยสองเรื่องใหญ่เรื่องแรกก็คือตัวแทนประชาชนนะครับไม่ได้มีอำนาจสูงสุดครับและการคุ้มครองสิทธิพลเมืองซึ่งรวมถึงสิทธิมนุษยชนนะครับยังไม่เข้มแข็งพอแล้วประเทศไทยอยู่ในรอยต่อนะครับระหว่างประชาธิปไตยมีตำหนินะครับคือได้คะแนนเกินหกคะแนนนิดเดียวเรียกได้ว่าพลาดไปกว่านี้นิดเดียวเราจะตกกลับไปเป็นกึ่งเผด็จการซึ่งจะทำให้ภาพลักษณ์นะครับจะยิ่งแย่ไปกว่านี้อีกครับ
ในช่วงเวลาหนึ่งภาคประชาสังคมของไทยก็ได้รับการยอมรับนะคะว่ามีที่ทางสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมถึงเหมือนกับว่าสถานการณ์ย่ำแย่ลงไปคะ
ภาคประชาสังคมถือเป็นเสาหลักเสาหนึ่งนะครับของประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยไม่ใช่มีการเลือกตั้งเท่านั้นประชาสังคมจะช่วยนะครับดูแลเรื่องสิทธิพลเมืองโดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับแต่ตอนนี้เกิดสถานการณ์น่าเป็นห่วงครับแม้กระทั่งองค์กรประชาสังคมหรือที่คนไทยเรียกกันว่า เอ็น จี โอ นะครับมีองค์กรประชาสังคมที่มีชื่อเสียงอย่าง Amnesty International นะครับที่เป็นสาขาประเทศไทยนะครับกำลังอยู่ในฐานะที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าถูกกล่าวหานะครับว่า บ่อนความมั่นคงนะครับ และกำลังถูกล่ารายชื่อนะครับเขาอ้างว่าล่ารายชื่อได้มาเป็นล้านเลยเพื่อให้รัฐบาลไทยขับองค์กรเหล่านี้พ้นจากประเทศไทยไปครับแล้วถ้าเรามาดูว่าองค์กรนี้ทำอะไรเราก็จะพบว่าเขากระตุ้นให้รัฐบาลคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยด้วยกันเองนะครับและเขาก็ให้กำลังใจผู้ถูกละเมิดสิทธิ์ครับแล้วถ้าเกิดองค์กรที่คุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะครับคุ้มครองตัวเองไม่ได้ในประเทศไทยสัญลักษณ์นะครับและสัญญาณที่ประเทศไทยส่งไปนานาประชาคมโลกนั้นคงดูไม่ดีอย่างยิ่งเลยครับ
ควรจะต้องปรับนโยบายของภาครัฐในเรื่องนี้อย่างไรคะ
อย่างแรกนะครับอย่าทำให้นโยบายแย่ลงกว่านี้อีกนะครับนอกจากการที่กาหัวองค์กรบางองค์กรไว้นะครับรัฐบาลไทยยังมีท่าทีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรจากการจะออกร่างกฎหมายใหม่นะครับที่ไปคุมองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรคือองค์กรประชาสังคมหรือ เอ็น จี โอ นี่แหละครับโดยในกฎหมายนั้นนะครับก็อ้างว่ามีไว้ทั้งส่งเสริมและควบคุมครับ ส่วนส่งเสริมก็บอกว่าองค์กรที่มาขึ้นทะเบียนมาอยู่ภายใต้กฎหมายนี้นะครับอาจจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วก็มีคณะกรรมการนะครับมาส่งเสริมแต่ประวัติต่างๆที่ผมเคยศึกษากฎหมายไทยเวลากฎหมายจะบอกว่าอาจได้รับการส่งเสริมด้วยสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็จะพบว่าได้ยากเหลือเกินนะครับเพราะว่ากระทรวงการคลังและสรรพากรครับก็ไม่อยากให้ขาดรายได้ไปเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ได้เฉพาะตัวหนังสือนะครับไม่ได้ของจริงส่วนควบคุมกลายเป็นของจริงครับควบคุมบางเรื่องผมก็คิดว่าถูกต้องนะครับถ้าให้เปิดเผยข้อมูลทางการเงินว่าใครบริจาคเงินให้เอาเงินไปใช้ทำอะไรผมคิดว่าเป็นเรื่องยอมรับได้แต่มันก็จะมีบางบทบัญญัติที่น่าเป็นห่วงนะครับเช่นบอกว่าห้ามทำกิจกรรมที่กระทบความมั่นคงของรัฐซึ่งมันเป็นคำที่กว้างและก็ถูกใช้ในทางไม่ตรงไปตรงมาในหลายครั้งเพราะฉะนั้นการที่มีบทบัญญัติแบบนี้น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าถ้าเกิดถือว่ากระทบความมั่นคงต่อรัฐแล้วสั่งปิดสั่งขับออกนอกประเทศได้ครับจึงไม่แปลกใจที่องค์กรเครือข่ายประชาสังคมนะครับเป็นพันกว่าหน่วยงานครับจึงรวมตัวกันคัดค้านร่างกฎหมายนี้และผมก็เห็นด้วยครับว่าจะไปควบคุมประชาสังคมทำไมครับรัฐบาลควรทบทวนใหม่ให้ดีก่อนนะครับในทฤษฎีการเมืองนะครับรัฐเป็นองค์กรที่มีอำนาจสูงมากประชาชนแต่ละคนไปต่อรองกับรัฐจึงเป็นเรื่องที่ยากมากครับการที่มีประชาสังคมก็คือคนมารวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะทำให้ประชาชนมีน้ำหนักในการต่อรองในการคุ้มครองไม่ให้รัฐรังแกประชาชนได้ดีขึ้นครับดังที่อเล็กซีเดอต็อกวิลนะครับซึ่งเป็นนักปราชญ์ฝรั่งเศสที่เคยเดินทางมาสหรัฐอเมริกานะครับและเขียนหนังสือที่มีชื่อเสียงไว้ว่าประชาธิปไตยในอเมริกามันมีลักษณะเด่นยังไงทำไมจึงเป็นประชาธิปไตยที่เจริญก้าวหน้านะครับอย่างน้อยในตอนนั้นนะครับก็คือการที่เมื่อคนอเมริกันนะครับจะต้องการอะไร เขาก็จะรวมตัวกันแล้วลุกขึ้นมาช่วยกันทำเองไม่ใช่ไปเรียกร้องจากรัฐครับเพราะฉะนั้นการมีประชาสังคมคือเสาหลักของประชาธิปไตยครับซึ่งเป็นจุดที่ประเทศไทยต้องอย่าทำให้จุดนี้ถอยหลังไปมากกว่านี้ครับ
ท่ามกลางความน่าเป็นห่วงของบทบาทภาคประชาสังคมในไทย ข้อเสนอแนะโดยรวมคืออะไรคะ
ประเทศไทยนะครับควรพัฒนาประชาธิปไตยแน่นอนครับมันเป็นกระแสโลกและเป็นสิ่งที่จะคุ้มครองประชาชนได้นะครับเราอาจจะไม่ต้องไปห่วงเรื่องคะแนนนะครับแต่คะแนนก็มีผลนะครับต่อสัญญาณนะครับต่อภาพลักษณ์ของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยอยากได้คะแนนประชาธิปไตยดีขึ้นนะครับก็ต้องใช้การเลือกตั้งเสรีและเป็นธรรมนะครับที่เป็นสากลนะครับต้องกระจายอำนาจเพิ่มขึ้นนะครับอย่าไปคุกคามสื่อนะครับและอย่าไปคุกคามประชาสังคมดังตัวอย่างนะครับในวันนี้ที่ได้พูดมาครับเพราะประชาธิปไตยจะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดไร้ประชาสังคมครับ
เป็นหนึ่งภาคส่วนของสังคมที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะสำหรับภาคประชาสังคม และก็เป็นดัชนีที่สะท้อนความเป็นประชาธิปไตยด้วยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ